เสียงที่เราพูดคือครั้งนี้เราจะได้ยินกันหมดเลย ใน YouTube และ TikTok วิ่ง โหลดก็ยังเพื่อน
มันจะเป็นแล้วผมรู้เปล่า
โหล คุณพี่ลอยอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลยังไม่จบ
มึงลอยอ่ะ ถึงยังว่าแฮร์รี่แบ็กไซด์เนี่ย โอ้ยปิงก็ปิงโอ้โหจะเล่นไหวไหมเนี่ย
โอ้
ขออภัยกับคำหยาบด้วยนะครับ
โอ้
โหจะยังอยู่
กว่าจะเกิดอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้เล่นแบบพูดใส่ไมค์อย่างนี้นานแล้ว
เอา เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วมันเปิดตั้งนานแล้ว
พี่ทำไมหนูขึ้นไม่ได้อะเอาดิไง
มันวางให้มันวางให้ถ้าไม่ได้
เอาพี่ พี่อ่านให้หนูได้ไหม
อะไรวะเดี๋ยวอะไร ไม่เข้าใจ
พี่ หนูต้องไปประตูไหนหนูเจอประตูตรงนั้นอ้าวต้องไปทางนู้นใช่ไหม นั่นแหละไอ้ตรงที่หนูบอกว่าหนูเจอไอ้โอเค มันไม่ใช่ประตู
เดี๋ยวนะการอยู่นี่เออ ยังไม่ยังไม่ใช้ดีกว่าขอหาของแป๊บ
พี่บอกพี่บอกไม่ใช้แต่หนูใช้
ไฟกระพริบ ไฟที่บ้านกระพริบ สุดยอด เปิด ไอตาเขียวเห็นแล้วอย่าไปมองมันถ้ายังไม่อยากเจ็บตัว เสียงอะไรวะทางทางเลย ไฟเตอร์ เฮ้ยมึงไปไหนอะ ไฟเตอร์ ทำอะไรอะ เอ้าไปไหน